สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ตำบักหุ่งยามมื้อคืนเด้อ ได้ไปได้ปูดองมา ปูดองเค็มค่ะ ได้มาแพ็คหนึ่ง ก็เลยสิเอามาตำบักหุ่งจ้ะ เดี๋ยวปูนี่สิเอาไปล้างซะก่อน แต่ว่าบักหุ่งสับเรียบร้อยแล้วจ้ะ เนี่ย บักพริกกระเทียมก็ล้างเรียบร้อยแล้ว มะเขือตะวอนส่งมาให้แต่มื้อพุ้น ยังสดๆ อยู่ อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ ขาดบ่ได้ก็คือตัวนี้นำ บ่ใส่บ่แซ่บค่ะ สิบ่บอกว่าใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย แต่ว่าคันบ่ใส่คือบ่แซ่บ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวจ้ะ น้ำปลา ตำบักหุ่งปูดองค่ะ ปูปลาร้าเพิ่นเอิ้น โอ้ย มาแข็งแท้เนาะแม่เอ้ย
ตามใจชอบเด้อจ้ะอันนี้
ย่านบ่แซ่บ ใส่หลายๆ ก่อน ครึ่งช้อน
เอาปี๊บขนมมาเดี๋ยวค่อยแกะให้กิน เอาปี๊บขนม
ชิมดูก่อนค่ะ
เดี๋ยวมา
ครกก็น้อยหน่อย พี่น้องเอ้ย
นี่แล้ว
ทีนี้ก็ชิมมาอีกจักหน่อยกันเด้อพี่น้อง เมื่อกี้ชิมน้ำ บัดนี้ก็สิชิมตอนมันนำ ลำค่ะ แซ่บๆ มาเด้อบัดนี้พี่น้อง กินนำกัน อร่อยแล้วค่ะ แซ่บ โอเค กินส้มตำยามมื้อแลงนำกันบาดนี้พี่น้อง ไป เฮาไปกินข้าว